สอนเล่นสูตรควีนชาร์จลาวาลูนอย่างง่าย มีให้ชม 3 ตา 2 ตาแรกไม่ใช้ฐานแคนเหมาะสำหรับเอาไปปล้น และตาสุดท้ายจะใช้ฐานแคนเหมาะสำหรับใช้ในวอร์และวอร์ดีกฐานที่ใช้ตามนี้ครับลิงก์จัดฐานอยู่ในคำอธิบายกดไปใช้สูตรนี้ได้เลย เจอบ้านนี้นะครับบ้านที่เราจะโจมตีกัน มาถึงก็สแกนเลยนะครับว่า queen ครับอยู่ตรงไหน แล้วก็ปราสาทแคนอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ป้อมผู้อยู่ตรงไหนนะครับเราจะโจมตี3อย่างนี้เลยนะครับโดยการเข้าไปนะครับแก้วจะเข้าด้านขวาเข้าไป เพื่อที่จะเจาะเข้าไปนะครับเราจะได้ป้อมผู้ด้านบน ด้านล่างได้ queen ได้ฐานแคนครับโดยการเข้าเราไป queen ลงไปนะครับตรงนี้เลย แล้วปล่อยนางฟ้านะครับลงไป4ตัว สูตรนี้แก้วจะไม่ใช้ coconut ลูนครับเพราะว่าเราอาจจะ ไม่คุ้มนะครับเพราะว่าบอลลูนที่เราเอามานะครับค่อนข้างน้อยเลยเพราะเราใช้ลาวา2ตัวนะครับแล้วก็ queen จะเข้าไป ก็จะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้พ่อมดลงไปโจมตีกับค่ายกองทัพได้นะครับเพื่อที่จะตัดทางให้ดีมากยิ่งขึ้น และพอ queen ขึ้นไปให้ผู้ชมนะครับคอยใช้ยาบ้าเมื่อไหร่ถ้า queen เลือดลดลงไปสักประมาณ 20-30% ครับเราจะปล่อยยาบ้าลงไปนะครับประมาณเลือดส้มๆนะครับเราจะปล่อยยาบ้าลงไป การปล่อยยาบ้าลงไปนะครับให้ปล่อยลงไปด้านหลัง queen ครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับ X-Bow ยิงมาแล้วก็เป็นจุดที่ดีนะครับที่จะใช้ยาบ้าลงไปพอ queen จะเจอกับ queen ครับแล้วก็จะขึ้นไป ก็จะโจมตีนะครับอย่างที่แก้วบอกไปว่าป้อมพุจะพังลงไปนะครับทั้งสองป้อมเลย โอเคตอนนี้ก็ลงลาวาได้แล้วนะครับแต่แก้วจะยังไม่ลงเนาะแก้วจะให้ดู queen ชาร์จนะครับว่าเราจะชาร์จได้มากน้อยเพียงใดดูเหมือนว่า queen จะไปด้านบนนะครับฉะนั้นเราจะทำการใช้ทางฝั่งของลาวาลงไปนะครับโดยเราจะต้องดูป้อมเครื่องกวาดอากาศนะครับมันปล่อยไปด้านล่างกับด้านบนครับฉะนั้นเราจะไม่ใช้ลาวาจากด้านล่างขึ้นไป ก็เดี๋ยวดู queen ก่อนครับว่าไปยังไงแก้วจะใช้ king ไปด้านบนครับตรงนี้เลย แล้วก็ใช้ระเบิดลงไปนะครับ X-Bow ยิงมานะครับแล้วก็มีป้อมเทสลาป้อมธนูครับเราปล่อยยาบ้าลงไปนะครับเพื่อให้ queen เข้าไปในด้านในนั่นเองถ้าไม่ไหวก็กดใช้ skill เลย โอเคประมาณนี้นะครับเราควรที่จะลงได้แล้วให้ปล่อยลาวาลงไปนะครับลาวานะครับมันจะพุ่งไปที่ป้อมพุก่อนเลยแล้วปล่อยบอลลูนลงไปที่ป้อมนะครับจุดแรกปล่อยลงไปประมาณ 4-5 ตัวแล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไป3ตัวนะครับที่เหลืออยู่เพื่อที่จะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ยาบ้านครับลงไปกับ queen ได้ แล้วก็ใช้ลาวาครับลงไปด้านล่างเลย แล้วก็ใช้บอลลูนนะครับลงไป เราใช้วิ่งไวนะครับลงไปให้กับบอลลูนด้านบนเพื่อที่จะมาได้ครับปล่อยบอลลูนลงไปและใช้วิ่งไวลงไปที่ป้อมพุเลยเราจะต้องให้ความสำคัญกับป้อมพุมากๆเลยนะครับถ้าบอลลูนจะเคลื่อนที่ไปนะครับจุดที่ใช้วิ่งไวก็คือการปล่อยไปที่ป้อมพุนั่นเองเพราะว่าป้อมพุนะครับมันสามารถที่จะโจมตีได้หนักเลยแล้วก็โครงกระดูกอากาศออกมานะครับเราสามารถที่จะปล่อยยาพิษนะครับลงไปได้ ก็แก้วรอให้มันมาด้านล่างก่อนเนาะดูเหมือนว่าลาวาปั๊บจะจัดการให้ครับเราก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับแก้วเอามินเนี่ยนมาสามารถที่จะปล่อยลงไปตำแหน่งที่ทางเรานะครับไปไม่ถึงได้เลยไม่เช่นนั้นครับเราอาจจะไม่ทันเวลาเพราะด้านซ้ายครับเราอาจจะโจมตีไม่ทันก็ต้องปล่อยลงไปนั่นเองและนี่ก็เป็นวิธีทำ3ดาวกับสูตร ควีนชาร์จลาวาลูนครับเป็นสูตรที่สนุกมากๆเลย มาชมตาที่2กันต่อนะครับโดยเจอบ้านอย่างนี้ครับเหมือนเดิมนะครับแก้วจะแนะนำว่าสแกนไปที่ควีนอยู่ด้านขวานะครับก็มีแววว่าเราจะต้องเข้าด้านขวานะครับเราจะต้องใช้ควีนชาร์จครับโจมตีป้อมผู้ให้ได้อย่างน้อยที่สุดเลยนะครับเก๊ๆเลยคือ1ป้อมนะครับแต่ควรที่ได้2ป้อมนะเพื่อที่จะใช้ลาวาลูนได้ไม่ยากนั่นเองโดยปราสาทแคนอยู่ด้านซ้ายนะครับควีนก็น่าจะเข้าไปได้เอาเป็นว่าแก้วจะเข้าด้านบนลงไปนะครับโดยเราจะใช้ควีนลงไปด้านขวานะครับสามารถปล่อยพ่อมดไปที่ด้านขวาได้ปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดลงไป การปล่อยระเบิดนะครับเราจะยังไม่ปล่อยเนาะการจะปล่อยยาบ้าลงไปนะครับถ้ามียาบ้านะครับระเบิดเพียงแค่ตัวเดียวสามารถที่จะเปิดกำแพงได้นะครับถ้าอยู่ในยาบ้า แต่ว่าอาจจะต้องเจอสปริงหรือว่าระเบิดยักษ์ได้นะครับก็ต้องระวังนิดนึงระเบิดลูกเล็กนะไม่ใช่ระเบิดยักษ์ควีนจะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ระเบิดลงไปได้นะครับแก้วปล่อยลงไป2ตัวเพื่อที่จะเข้าไปนะครับควีนเจอป้อมเอ็กโบยิงมาเจอป้อมธนูครับอาจจะไม่ไหวเราพิจารณาใช้ยาบ้าลงไปนะครับการปล่อยนะครับให้ปล่อยด้านหลังควีนหน่อยๆนะมันจะโดนนางฟ้าด้วยนะครับก็จะดีเลยแล้วควีนก็จะเข้าไปด้านในนั่นเองซึ่งเราต้องการที่จะโจมตีป้อมพุทั้ง2ป้อมเลยนะครับก็จะเข้าไป แล้วก็จะเข้าไปถึงปราสาทแคนครับถ้าไม่มีอะไรออกมาแสดงว่าไม่มีฐานแคนถ้าออกมาครับส่วนใหญ่จะใส่เป็นมังกรไฟฟ้าครับก็สามารถที่จะรับมือได้นั่นเอง ควีนก็จะเข้าไปด้านบนครับแล้วก็จะลงมาที่บ้านครับเราปล่อยยาบ้าลงไปเราเห็นแล้วนะครับว่าควีนเนี่ยน่าจะไปด้านล่างครับฉะนั้นเราจะเข้าด้านบนเลยนะครับดูป้อมพูนะว่าอยู่ตรงไหนให้ปล่อยลาวาลงไปนะครับแล้วปล่อยบอลลูนลงไปแก้วบอกไปแล้วนะครับว่าจุดแรกปล่อยบอลลูนไป4ตัวที่เหลือปล่อยลงไปจุดละ3ตัวนะครับแล้วก็3ตัวแก้วใช้วิ่งไวลงไปที่ป้อมพ่อมดเลยนะครับแล้วปล่อยลาวาลงไปเพิ่มเพราะลาวาตัวนี้นะครับมันใกล้จะตายลงไปเราต้องมีตัวที่จะเข้าไปแทงแล้วก็ปล่อยตรงนี้ไป3ตัวนะครับปล่อยลงไปด้านซ้าย1ตัวจากนั้นครับก็ใช้มังกรน้อยมินเนี่ยนลงไปโอเคเราปล่อยคิงครับลงไปด้านล่างเลยเพื่อที่จะเป็นตัวแทงให้กับบอลลูนแล้วก็ใช้น้ำยาวิ่งไวนะครับลงไปตรงนี้เพราะเราบอกแล้วนะครับว่าจะต้องเข้าไปที่ป้อมพูนั่นเองบอลลูนก็จะเข้าไปที่ป้อมพูนะครับแล้วก็จะโจมตีได้ถ้าป้อมพูพังลงไปทั้งหมดแล้วนะครับแล้วบอลลูนเหลือค่อนข้างเยอะนะครับยังไงเราก็น่าจะได้3ดาวนะครับถ้าไม่ได้ก็คือไม่ทันเวลานั่นเองก็ต้องหาตัวที่จะมาเก็บเปอร์เซ็นต์ดูเหมือนว่าบอลลูนจะไปด้านขวาครับเราสามารถที่จะใช้ยาพิษไปที่คิงได้นะครับคิงก็จะอ่อนแอเคลื่อนที่ช้าลงโจมตีช้าลงครับแล้วก็ด้านขวาครับดูเหมือนว่าบอลลูนจะเคลื่อนที่ไปนะครับแล้วก็จะโจมตีควีนอยู่ด้านบนครับเรามาดูกันว่าจะทันเวลาไหม ก็จะได้เลยครับคือการปล้นเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยเจอฐานแคนครับก็เลยเราสามารถที่จะพอเล่นได้นะครับเดี๋ยวตาต่อไปแก้วจะใช้ฐานแคนให้ชมกันเพื่อชมท่านใดครับจะเอาไปใช้ในวอร์ดีแก้วแนะนำนะครับให้ขอฐานแคนมันจะช่วยผู้ชมครับเก็บ3ดาวได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ตาสุดท้ายนะครับเราจะโจมตีโดยใช้ฐานแคนครับเดี๋ยวแก้วขอพูดถึงฐานแคนที่จะใช้นะครับแก้วไม่ได้ขอในแคนครับแก้วจะใช้เหรียญปล้นสะดมนะครับทำการซื้อเลยโดยฐานแคนที่ใช้นะครับแก้วแนะนำเป็นอันนี้นะบอลลูน6ตัวยาแช่1ขวดครับผู้ชมจะได้ไม่ต้องแก้ไขทหารเนาะก็ใช้ที่แก้วแจกลิงก์ไปนะครับได้เลยแต่ผู้ชมต้องการที่จะมีตัวแท้งอึดขึ้นครับก็ให้ขอลาวามา1ตัวแล้วก็ยาแช่นะครับหรือคุณผู้ชมจะใช้แบบแก้วก็ได้นะครับแก้วจะใช้บอลลูนไป6ตัวนะครับเพราะว่าเรามีลาวา2ตัวแล้วนะครับค่อนข้างที่จะพอดีแล้วนะครับก็ใช้แบบนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปโจมตีกันเจอบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวแก้วจะลองตีให้ชมกันนะครับว่าจะเข้ายังไงนะครับเราอาจจะได้บล็อกกันนานเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวแก้วจะแนะนำนะครับว่าการเล่นควีนชาร์จนะครับมันจะถ้าเป็น3ช่องอย่างนี้นะครับอันนี้คือ4ช่องครับด้านในมีกำแพง1ต้นนะครับแล้วก็มีช่องว่าง3ช่องครับตรงนี้เราจะยิงไม่ถึงที่นอนควีน แต่ว่าเราสามารถที่จะยิงไปถึงป้อม X โบด้านบนได้ เดี๋ยวแก้วจะเข้าชมกันครับโดยเราเข้าที่ควีนด้านขวาก่อนเลยก็ปล่อยควีนลงไปนะครับปล่อยนางฟ้าลงไปเดี๋ยวแก้วอธิบายเพิ่มเติมนะครับกับการใช้สูตรควีนชาร์จนะครับว่าเล่นยังไงก็จะเข้าไปนะครับปกติเนี่ยควีนชาร์จนะครับเขาจะใช้บอลลูนเข้าไปเช็คนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีลูกโป่งสีดำหรือไม่เพื่อที่นางฟ้านะครับจะไม่ตายลงไปแก้วจะทำให้ดูนะครับแก้วคิดว่าตรงนี้อาจจะมีบอลลูนนะครับแก้วก็ปล่อยลงไปมี ระเบิดยางครับก็จะปล่อยลงไปขออภัยระเบิดลูกโป่งสีดำนะครับก็จะปล่อยลงไปมันก็จะดึงกับดักมานั่นเองถ้าไม่มีเราก็จะเสียบอลลูนฟรีครับซึ่งสุดนี้นะครับเราบอลลูนมาแค่14ตัวแก้วเลยไม่แนะนำนะครับที่จะใช้แล้วก็แก้วใช้มันก็น้อยลงไปด้านล่างเลยและดูเหมือนว่าป้อมพูนะครับอาจจะยิงมาที่นางฟ้าแก้วคิดว่าแก้วใช้ยาบ้าลงไปนะครับพอเจอกับควีน แล้วก็แช่ไปที่ป้อมพูเลยนะครับไม่เช่นนั้นนางฟ้าจะตายลงไปนะครับนางฟ้าตายลงไป1ตัวและควีนจะขึ้นไปด้านบนกันครับแก้วว่าแถวนี้น่าจะมีระเบิดสีดำนะครับแก้วไม่ได้ใช้บอลลูนลงไปแล้วนะ ก็จะเข้าไปนะครับโอเคทันแค่ออกมานะครับเป็นมังกรไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ใช้ยาแช่ให้แช่ไปนะครับเราปล่อยยาพิษลงไปที่มังกรไฟฟ้าเลยนะครับแล้วก็จะโจมตีนะครับต้องปล่อยยาบ้าลงไปนะไม่เช่นนั้นควีนจะตายลงไปนะครับโอเคควีนจะขึ้นไปนะครับแล้วก็จะไปที่ X โบ ประมาณนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าได้แล้วนะครับโดยการเข้านะครับป้อม ผู้ป้อมเครื่องกวาดอากาศครับไปด้านขวาฉะนั้นครับเราอาจจะเข้าด้านล่างยากหน่อยนะแต่จะเข้านะครับเพราะว่าด้านบนควีนไปแล้ว เราปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ4ตัวอย่างที่แก้วบอกไปนะครับแล้วก็ใช้ฐานแคลงไปนะครับปล่อยคิงไปด้านซ้าย แล้วก็ใช้ลาวานะครับลงไป ทางด้านซ้ายเลยนะครับ เพื่อที่จะไปก่อนเลย แล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ เราใช้วิ่งไวลงไป โอเค เราปล่อยลาวาลงไปเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็ลาวาจะเข้าไปเป็นตัวแทงนั่นเอง ก็จะแทงให้นะครับ แล้วก็เราใช้วิ่งไวลงไปที่ป้อมเทสลาเลย ใช้มินเนี่ยนครับลงไปจุดที่ไม่มีใครโจมตี ปล่อยพ่อมดลงไปนะครับ แล้วก็จะเข้าไปควีนยังไม่ตายนะครับ ก็จะบล็อกหรือชาร์จขึ้นไปด้านบนเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือสูตรที่แก้วนำมาฝากกันนะครับ กับการเล่นควีนชาร์จลาวาลูนครับ ยังไงชมลองเล่นดูนะครับท่านผู้ชมมีข้อสงสัยตรงไหน เกี่ยวกับการใช้ควีนชาร์จหรือการใช้ลาวาลูน สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แก้วยินดีตอบทุกคำถามนะครับ สามารถที่จะถามมาได้ อันไหนที่แก้วตอบได้นะครับ แก้วจะตอบให้ชมกัน ถ้าไม่ได้นะครับ แก้วจะไปหาคำตอบมานะครับ แล้วก็จะมาคลายข้อสงสัยกันนะครับ ว่าเรามีอะไรที่จะเล่นได้ดียิ่งขึ้นเนาะ เราใช้ skill หายตัวของควีนครับซัดไป แล้วก็จะเหลือด้านในนะครับ เป็นที่เก็บน้ำดำที่ปราสาทแคนครับ แก้วขออภัยด้วยนะครับ วันนี้แก้วจำชื่อสิ่งก่อสร้างไม่ค่อยได้เลย แล้วเราก็ได้มา3ดาว 100%เต็มสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม
All the best of the best. We will not back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, Clash tonight. Clash tonight.